โอเคครับผู้ชมกลับมาตอรครับสไปเดอร์แมนไมซ์แอนด์โมรเรลที่สองครับก็คือตอนความเดิมตอนที่แล้ว <c oughs> เราได้ซุปเปอร์สูตรมาแล้วครับข่าวร้ายฟังนะ งานคริสมาสอันสุขสารของฉันถูกยกเลิกเพียงเพราะว่าอ้ข่าวดีเลยนะเนี่ยหัวข้อค่ะววันนี้สต๊อ b โรเกอร์ ไม่เราค้นพบว่าสปไปเดอร์แมนล้มไนโนได้เฮ้ยอดแคสต์นี้น่าสนใจดีนะเนี่ยเผ้ปปอป่ะอีกสามร้อยกว่าเมตรชมะนี่คือเราต้องกลับบ้านใช่ไหมเน่้น่าจะใช่ว่ะบ้านเราอพาร์ตเมนต์เราอ Wow. Tiny <laughs> what? This is the place. Looks like yeah, it a lot of gear. Miles, get ready for your first holographic training challenge. เตรียมพร้อมที่จะรับการฝึกหรือยังการฝึกอันทัศายเรียนรู้รูปแบบการต่อสู้แบบใหม่หรือเทคนิคใหม่ประจําที่ซะเริ่มได้เดี๋ยวการฝึกโฮโลการต่อสู้ผ่านทางอากาศแอร์ลันช์เดี๋ยว อุ้ยเนี่ยอ๋อนี่เหมือนเหมือนภาคแรกฮนะคือก,กดอันนี้ค้างแล้วก็ส,กสวิงทิกคืออะไรวะเนี่ยอือือนี่เหมือนภาคแรกเลยคนระับคืออะไรอะ่ะควยลันช์เนี่ย จ้มแล้วก็สกกวิงคิกเตะให้จ้มแล้วก็อดจ้มแล้วก็เตะโอเคต้องต้องต้องจ้มแล้วก็อุ้ยึจ้มแล้วก็เตะโอเคโอ้ยเต,ยต,ต,ยตะกลางอากอาศอาือ การปลดอาวุธของผู้ต่อสู้โฮทีเพื่อแย่งอาวุธฮนะนี่คือไหนอะ่ะอ๋อมันสอนก่อนเน,น,น,นี่ตีหน้าไหมรวบรวมรวบรวมมูฟเมนต์น,นี้ซะ ไปได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนฝึกตรงนี้ไปไหนนะกดคิวเพื่ออันนี้เราเป็นก่อนก่อนที่จะกดทีเพื่อแย้งคืออะไรวะน,นี่หรอไม่เร็วนี่การฝึกครั้งแรกฟอร์มแอร์ลันช์แล้วก็กดทีครัง อ๋อควบคุมศัตรูนี่มาเป็นฝู่เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนวะชิบหายแล้วหายแล้วผมไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดโลกไปแล้วกูทบทีเพื่อแย่งอินเนอร์มี่อือ ยั้งหรอยั้งยังไงวะเนี่ยคือปล่อยใหญ่หรือว่าอะไรเนี่หรอแอคที e อะไรวะอ้าว Venom s มแ s h โอเคโอ้โหซ้ายขวา s p a c บ Bar Venom Smash มีอีกมีการปืนอ,อ,อ,อื่นอีกเอ้านี่ตาย,ยังยิงไปที่ศัตรูเอ้ยเดี๋ยวตึ้ง,งดีมากมาไหมอุ้ยจะตายไหน ดีทำต่อไปวุ้ยอย่าพึ่งเจ๋งเป็นบ้าเลยพีเตอร์น่ายัางวะนั่นแหละบิงโกพุ่ <c oughs> <c oughs> โอ้ครับ Spider Man นีวออนนนน่วะไม่หยุดจะพึ่โอเคได้ไม่ให้พักหายใ่กันเลยี่มีน้องสัส่นโอ้ยเดีงแรงมากนปดอาวุธปดอาวุธได้วหที่ที่เราเรียนรู้มาใช่ไหม เดี๋ยวมึงกิดตัวเนี่ยอื้อไม่ไหวโอ้ยจำไว้การเจาะจงเฮ้ยเดี๋ยวม,มีกี่ตัวเนี่ยโอ้ยชิปโ่เอ้ยอะไรนักหนาไอ็นนี่แรงไอ้นี่แรงแป๊บน,นึงเอาเนี่ย อยู่ยังไม่หมดอีกคุณยัยงไม่หมดเวนอมสักแมสได้วะยังแอคิทแอคิแล้วกันพ่อหนุ่มเข้าใจไหมแอคิททำได้ดีออ,อกไปเวนอมสักแมสต์เวนอมสแมแนนส ลวงทั้งยวงระบบขัดข้อต้องไปซ่อมเครื่องอ่าวเว่เกือบตายเมื่อกี้ฮาเนลโอเคลองไบโอรีเซ็ตหน่อยน่าจะใช้ได้ดูเหมือนพีท ทำสเตลขึ้นการสวิงแล้วก็การต่อสู้คืออะไรคืออะไรวะสไปเดอร์เทรนนิ่งอ๋อนี่คือที่เราเทรนใช่ไหมอ๋อเรากลับมาตรงนี้ได้ครับเพื่อที่จะกลับมาฝึกทักษะที่เราใช้ในต่อสู้เอ้ย ลองไปดูที่ร็อกสันหน่อยออดูเหมือนว่ามีใครบางคนบุกเข้าไปอ่ะเฮ้ยแล้วฉันก็อยากเห็นเนี่ยพลังใหม่ชุดใหม่จากชุดใหม่ของนายด้วยมายตั้งชื่อว่าพลังของวีนอมแล้วกันโอเคไม่เลวโอเค S <S ไปห้างก่อนแล้วกลับบ้าน <laughs> ไปห้างก่อนแล้วกลับบ้านโอเคบอยส์ <laughs> okay, <laughs> ไปห้างก่อนนะแล้วกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านไปแม่ตีแน่เลยครับเฮ้ย ขอบคุณมากพวกที่กระจายพอรแคสนี้ให้กับคนอื่นๆชาร์จขึ้นเลยนะจาก103 36เป็น87อะโอ้โหแล้วกำลังตอบข้อความส่วนตัวของแฟนคลับที่ส่งมายังไม่หยุดย่อนเลยเออใช้ไม์ประเภทอะไรเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรเราเล่นฉันรู้อยู่แล้วมีคนเข้าไปในนี่เหรอ r o c k ส a n d าซ a าใครวะฮัลโหลฉันซิมอนคริเกอร์นะตอนที่เครื่องนี้มันทำงานอ่ะ มันจะสามารถส่งพลังไปให้กับเมืองฮาเลมทั้งเมืองได้ซีมอนนั่นมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมละ่ะและคำตอบก็คือพลังงานแหล่งพลังงานเชื้อเพลิง <and S 1> เพียงแค่นหนึ่ง <500 years. S 1> สามารถ หล่อเลี้ยงพลังงานไฟฟ้าของเมืองฮาเลมได้ทั้งเมืองเตรียมพร้อมที่จะได้รับพลังงานจากโลกนี้หรือ,อยังละ่ะมันคืออะไรีท <c oughs> ูเ <c oughs> ไม่น่าจะมีใครเข้ามาเดี๋ยวแต่พวกมันทำลายข้าวของหลายอย่างเลยอะคี่เพื่อเอกมารครับนูฟอร์มเดี๋ยวนะพวกมันคิดค้นวิจัยเกี่ยวกับนูฟอร์มพวกมันต้องการอะไรเอ้ยอะไรวะเนี่ย อูไม่เคยเจอมาก่อนดูเหมือนว่าค้าคืนนี้จะไม่สงบสุขแล้วเวนนอมพันเวนนอมพันใส่ยมุนก่อนเลยเฮ้ยตองยิงามได้ป่าวะไม่ไม่ได้เยอะเลยจ้บมันยิงลัวๆเลยเวนช่วยหน่อยโอ๊ย ดอ,อไม่เคยเห็นพวกนี้มาก่อนเออไม่เคยเห็นเือนกันมันแรงมากอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนโอ้ยมันมีข้างบนอีกเว้เลยทำหนึ่งฮะพี่ชม โอ้ยชิบนพู t h อ o ไปหน่อ,อนนยไปหน่อยตายแล้วตายแล้วโอเคโอ้ย,อย่าพึ่ง่าพึ่งยิมออย่าพึ่งพึ่ง มีไงเข้าหลังโอ้ท่าเา้าท่าเ้ากดทีกดทีกดวายดิกดวายเว็บไปข้างบนมีข้างบนดิจบได้แล้วเ,เอาไม่ทนันกดสองกดสองได้อู้หทาไมตายมันจริงจริงมันจริงจริง โอ้ยราเบิดมาระเปิดหยุดเลยแยงไม่ทียแยงไม่ทีหนึ่งแยงไมทีอุ้ยมันยิงมาอีกมีอีกมันเพียบเลยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยเราโอเคต้องรีบไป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 โอ้ยโอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยโยย อุ้ยจะพึ่งมีอไรโอ้ยนี่สไลสไลโชไปทีแบ็แล้วแบ็แล้วอี๋จะพึ่งหลบหลบได้ไงพอนุ่นแอสไตร์ได้ไหมล่ะโอ้ย,ย,ยอออจะพึ่งจงเปิดโอ้ยแย้ยไปทีหนึง่งแย้ไปทีหนึ่ง เอาไปแตกอูมเ้ยมีเหรอโอ้โหจริงจะมีจริงจะกดเจอเฮ้ยเจีนเอ้อยู่ห้างหรือเปล่าอย่างพวกเดี๋ยวก็มีไอ้ตัวพวกนี้มันบุกเข้ามาจะึงไม่มีเวลา มันไม่มีเวลาโว้ยตออได้หรอตออได้โอเค okay, โอเคเดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนขอบใจพวกหยุดาาเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยอ,ยลยอ,ยลยอือหมดแล้ว มันยังไม่พออีกไม่พออีกเหรอยิงสไปเดอร์แมนนะยิงเราเหรอยิงยากหน่อยนะยากหน่อยนะพวกแอนสไตกันหน่อยอุ้ยจะพึ่งอุ้ยระแเบบิดมาเฮยหลบได้หลบได้ครับมาผี่คอมโบแล้ววาเีอะโอ้โหเดี๋ยวโคตรมัน หยุดเลยหยุดเลยนีไหมไม่ต้องมีมือไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงพอหยุดเลยไอ้บ้าเร็วเวข้าวสไปเดอร์แมนอยู่นี่โว้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอ่ะทีนมันเยอะมากเยอะมากเยอะมากชิ่ผู้หายเยอะมากโอ้ยหยุดดิ หยุดทำอะไรโอ้ยจะเป,ป,ปิดจะเปิดโอ้ยยัยงไม่ดียัยงไม่โอ้ยจะพึ่งเม่อไหรแล้วเวนอมผัน,นจะปล่อยครับคุณพี่ท่าไหมตายท่าไหม หืึอหมดหนึ่งเฮ้ยินโอเคได้ได้ไดโอ้ยละปั๊ดโอ้ยจะพึ่งแย่งไปชี้เลยแย่งไปทีเตะซ้ำอัดหน้าคาราเต้เออมันพูดถึงการลำเลียงขนส่ง New form. น e วฟอร์คืออะไรวะขึ้นมาข้างบนก่อนการลำเลียงขนส่ง New ฟอร์คืออะไรอะอะไรวะนนี่ยแผนการขนส่งน e w ฟอร์ม t h e were tracking new form shipments, but why? ฮะ พวกมันติดตามแผนการขนส่งนิวฟอร์มอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวมาจัดการเรื่องนี้กันวีอาเฮียพออยู่คอมพลีทนะฮะโอเคฉันต้องรีบกลับบ้านดูเหมือนว่าน,น่าจะเป็นมื้อเย็นคริสต์มาสที่ดีนะค่้มพืนนี้ แล้วก็ไปคิดเกี่ยวกับเรื่องการลําเลียงขนส่งนิวฟอร์มอุ้ยโหลดโหลดแป๊บโอเคมาละนี่บ้านอยู่ดีบ้านอยู่ดีกลับบ้านกันนะคืออะไรเนี่ยกระเป๋าหรอกระเป๋าอ่ะ คืออะไรอะ่ะกดทีโอเคเปลี่ยนชุดหน่อยใช่ต้องไม่ให้แม่รู้ครับเปลี่ยนชุดมรู้ปะเนี่ยไม่หรอกแอบเข้ามาในห้องตัวเองครับ